คำเตือนก่อนจะดูคลิปนี้ต้องฟังก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นการสอนรับหรือการ spoil ของฟรี UGC Limited ซึ่งมีความไม่แน่นอนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวันที่เวลาและลิงก์ต่างๆ หากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆพี่แป้งจะมาอัปเดตให้น้องๆนะคะ ว้าวเสื้อแจ็คเก็ตสุดเท่เป็นลายปลาคาร์ฟญี่ปุ่นด้วยนะคะน้องๆ เป็นของฟรี UGC Limited นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เขามาแจกสีม่วงแล้วเขาไปนะคะเขาจะมาแจกสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ก่อนจะไปรับชมกันต่อ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพี่แป้งชม เพื่อไม่พลาดของฟรีนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเขาแจกสีม่วงไปนะคะจำนวน 2,500 ชิ้นนะคะน้องๆสีน้ำเงินก็จะไม่ต่างกันค่ะ แน่นอนค่ะต้องเกิน 2,500 ชิ้นแน่นอน ซึ่งจะมาในคืนนี้นะคะน้องๆคือวันที่ 11 เดือนมิถุนายนนะคะเวลาตี 1นั่นเอง ใครอยากได้มาเอาเลยค่ะ พี่แป้งนะคะจะทิ้งลิงก์นะคะ เสื้อตัวสีน้ำเงินให้กับน้องๆ แค่กดเข้ามารับนะคะ ตอนเวลาของเขามีคำว่า buy แล้วก็กดรับได้เลยค่ะ